ว่าผมมาแล้วมาโกหกเพื่อเอาคะแนน ก็ไม่อยากให้ท่านเอาความคนอื่น เพราะท่านจะไม่สบายใจ แต่ถ้าท่านคิดว่าผมสามารถนะครับ เข้าคูหางวดนี้ขอกราบเรียนว่าฝากกราบเรียนกาดรอัษฎางค์หมายเลขสองครับหมายเลขสองหมายเลขรับใช้พี่น้องที่เคารพในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งวันนี้ต้องกราบขอบคุณ เวลาหนุ่มๆก็เดินได้คล่อง เวลาที่อายุเยอะมันก็เดินยากเป็นเรื่องเห็นไม่ได้ วันนี้ผมคิดว่าสายตาที่ผมมาพบกับคุณลุงคุณป้า ผมมั่นใจว่าทุกท่านมาวันนี้คงบริตัวผมเนาะ บริตัวเนาะความมีน้ำใจในความตั้งใจที่ท่านจะลงคะแนนและเมตตาผมครั้งนี้ฝากกับเรียนฝากสิบสี่พฤษภาคมแสวงการขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งหนึ่ง ได้ความรู้สึกนโยบายตลอดถึงสิ่งต่างๆที่ท่านผู้สมัครได้กล่าวตั้งใจมาวันนี้มาขอคะแนนผู้สมัครเพราะฉะนั้นท่านดรอัษฎางค์แสวงการผู้สมัครเบอร์สองได้ไปพบกับพี่น้อง เอ้ยก่อนสิกลับไปนี่ให้เจ้าอดสาขันเศร้าตุ่มกะหาเอียนเด้ออีแม่เด้ออดสาเกียนโปก